ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยกบึงนารางนะครับน่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับนี่ครับ มันมีตลาดนัด เล็กๆอยู่นะครับผมจะพามาเดินเที่ยวตลาดนัดนี่ดู ยังไม่เคยแวะครับสายนี้เพิ่งจะนานๆจะผ่านมาทีนะครับแล้วก็ผ่านมาตอนเย็นๆจะมีตลาดนัดเดี๋ยวลองไปเดินดูกันครับมีอะไรแบบของบ้านๆขายบ้างนะครับ ลองมาเดินดูก่อนครับ ตลาดเล็กนิดเดียวนะแต่ว่าลองมาเดินดูก่อนครับ เผื่อมันดูมาเจอของที่แบบบ้านๆ
เอาแบงค์พันเราไปเมื่อกี้น่ะ เอาแบงค์500มาให้ด้วยนะ แบงค์500ก็ไม่มีจะด้วยสิ
ผัด นี่ผัดอะไรครับนี่ ผัดอะไรผัดอะไรนะครับ
แกงกบค่ะแกงกบ
ผัดกบ
จ้ะ กบกับหน่อไม้ดองอันนี้ปลาไหล
อ๋อปลาไหล
จ้ะ แล้วก็อันนี้ผัดเผ็ดกากหมู
อันนี้อะไรนะครับ
ผัดเผ็ดกากหมูจ้ะ
ผัดเผ็ดกากหมูอันนี้ขายยังไงครับ
ถุงละ20 บาทถ้าเอา3 อย่างก็50ได้ทุกอย่าง
เอานี่ถุงหนึ่ง ผัดเผ็ดกบนะ นี่ลาบปลาดุก ใส่หัวปีเหรอครับ
จ้าหัวปีหน่อยนึง
นี่มันจังหวัดไหนนะครับนี่
ทะเล
โพทะเลจังหวัดพิจิตร
หลังวัดใช้น้ำ
อ๋อครับ เอาอันเนี้ยเอาผัดเผ็ดกบอันนี้ผัดหยาบๆนี่เนาะผัดแห้งๆนี่เนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะแห้งแห้ง
ครับ
20
อ๋อครับถุงละ20 บาทเอง
แล้วอันไหนอีก
แล้วก็ปลาไหลด้วยกัน อันนี้ปลาอะไรยาย
อ๋อเป็นปลากดกับปลาขยงนะแต่ตรงนี้เป็นปลาสวายสวายมีมา2-3 ตัว
นี่เขาเรียกผัดโอ้ผัดเผ็ดเหรอเป็นแห้งๆนี่เนาะ
แล้วเนี่ย จ้ะ จ้ะแห้งแห้ง เขาต้องไล่ของแห้งเพราะทางนี้เขากินเย็นกันอ่ะ
อ๋อ
เขาก็กลับจากงานเขากินเย็นกันเพราะของน้ำกลัวมันเลย
ซื้อติดรถไว้อย่างนั้นแหละไม่รู้ไปกินที่ไหนก่อนซื้อไปก่อน ถุงละ20 บาทเนาะ
จ้ะ3 ถุง 50เอาไหนเอาลาบปลาดุกไหม
3 ถุง50 บาท ผมจะกินไม่หมดผมกินคนเดียว กำลังจะกลับเชียงรายครับ แต่ว่าเดี๋ยวนอนแถวเนี้ยแถวพิจิตรแถวอะไรไม่รู้แถวนครพิศวรรค์นครพิษณุโลกมั้ง
ไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ครับ อะไรนะครับ
ทานนะตังค์จะร่วงตังค์
อ๋อผมมาจากกรุงเทพ ครับกำลังจะกลับเชียงราย บ้านอยู่เชียงรายครับ ผัด ลาบปลาดุกแต่ว่าใส่
หัวปีหน่อยนึง
หัวปีอ๋อ
กับปลาดุก3 โลหัวปีหัวนึงอ่ะ
อ๋อ
ลาบเห็ดก็ยังอร่อยเลย ไปที่ลาบเห็ดไม่เป็นไรไม่เสีย
อะไรนะปลาเห็ด
เหนียวดีนะปลากาย
อ๋อปลา อ๋อทอดมันปลากาย
ปลากายค่ะขูดเนื้อแล้วก็
ครับเดินดูก่อนเนาะ ครับ ผัดเผ็ดถุง20 บาทก็โอเคนะผมว่า ปลาแห้ง มัดกี่บาทครับนี่
50ค่ะ
ปลาสวาย ครับ หนูก็มีนะ หนูเหรอครับนี่ อ๋อหนู นี่หนูนะครับ ตัวเป็นๆก็มีครับ เดินดู ปลานิล เป็นโซนนี้เป็นเห็ด ครับ ตลาดก็ไม่กว้างนะครับแต่ว่านี่ก็ถูกอยู่นะผมว่าผัดเผ็ดถุงมาเริ่มใน20 บาท เขามีพริกแกงขายด้วยนะ พริกแกงเผ็ดนะ พริกแกง น่ากินน่ากินเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ พริกแกงเผ็ด มีหลายยี่ห้อเนาะ เดินดูก่อนครับ
10 บาทนะจ๊ะ หาซื้อแกงเฮง
ขายปลา ครับ มาสุดทางแล้วครับโอ้มีลู่ด้วยเลยครับนี่
มีค่ะ
<laughs>
3 ถุง 50นะคะ
ถุงละกี่บาทถุงละ20 บาท
20ค่ะ3 ถุงคิด
นี่แกงอะไรครับ
แกงขี้เหล็กค่ะ
ใส่อะไรครับ
ใส่หมู
แกงขี้เหล็ก20 บาท เดินดูก่อน ครับก็สุดแล้วครับ สุดตลาดแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอะไรพวกอย่างนะน้ำพริกผมไปดูน้ำพริกนี่ไหมซื้อติดรถไว้อย่างนั้นนะครับได้กินก็ไม่กินก็ แต่มันคงเสียนะพรุ่งนี้เนาะ นี่นะครับก็ ตลาดเล็กๆครับเดินดูก็เพลินดีครับ ของขายไม่แพงนะ3อย่าง
อังย่อย
3 อย่าง 20 บาทเมื่อกี้เจออะไรรู้อย่างหนึ่งว่าซื้ออยู่เดี๋ยวดูกันนะ ซื้อพริกแกงเนี่ยผมว่าซื้อพริกแกงไปสักถุงหนึ่งเรามาชิมดูพริกแกงเผ็ดนะครับ เนี่ยลองเอาพริกแกงเผ็ดนี้ไป พริกแกงถุงกี่บาทครับ
แกง40 บาทครึ่งโล
แต่ว่ามันคนละยี่ห้อกันเหรอครับที่มันมีหลายสี
มันมีแบบแกงส้มแกงเผ็ดน้อยเผ็ดมาก อย่าเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยแต่เผ็ดน้อยกาเขียว
อ๋อเผ็ดน้อยสีเขียว
นั่นแหละเผ็ดน้อยนะที่มีอยู่อ่ะ
ครับ แต่อันนี้
มากกาแดงและอีกากระดาษนะคือแกงส้ม
เอาเนี่ยมาลองไปชิมดูถุง40 บาทเหรอครับ
40 บาทครึ่งโล
ครึ่งโล40 บาทนะ ทุเรียนในโลเท่าไหร่ครับ
เอาแกงส้มหนู
อันนี้แกงส้มเหรอ
อ่ะ เอา เอาเผ็ดมากเอากาวงแดงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่เลย
เอาถุงนี่มันแน่นๆหน่อยอ่ะ พริกเผ็ดแกงเผ็ด
อันนี้มันเป็นเนื้อหามเนอะ40 บาท
ได้แล้วครับ ตลาดเล็กๆนะครับ ก็ถึงเวลากลับแล้วครับ มีตะภาพขายด้วยนะ ครับก็สุดทางพอดีนะครับ ก็ ลุงเด่นก็เดินทางกลับ เชียงรายนะครับ เดี๋ยว ได้พริกแกงเผ็ดมานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปลอง ทำสูตร ไม่รู้ว่ามีอะไรที่เป็นแกงป่าแกงเผ็ดหรือแกงป่านะเมื่อกี้ลืมถามพอดี เอาไปทำแกงป่าได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็นี่นะครับ แยกบึงนารางนะครับ วันนี้วันที่ 3มั้ง3สิงหากันยา3กันยานะครับ2559นะครับ ก็ กลับเชียงรายนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:40ผมกะจะพักแถวพิษณุโลกสัก2 ทุ่มนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ทาง Facebook ผมจะเอาลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ และใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ ก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ วิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จ ต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่น ทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับ เราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับ พอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับ พอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ